เอาละมาอีกแล้วพี่น้อง8ทีการันตีเพื่อน8ทีการันตีมาอีกแล้วว่าเรื่องของ2ที่ไม่ต้องการแล้วก็กดครับผมไปมาอีกแล้วมาดูกันว่า8ทีการันตีเพื่อนว่าไป มาเทื่ออะไรกับ8เทื่อตลอดแหละ1เทื่อที่2เทื่อที่3เทื่อที่4เทื่อที่5เทื่อที่6โอ้ย โอ้ได้ท่าทางได้ท่าทาง เอาเทื่อที่7โอ้ยเทื่อที่8อีหลีสู8ทีการันตีนะสูเด้อ8ทีอีหลีนะครับผมเสียคอยรถเขาก็ไม่ได้ตัวดอก GM นะเขาไม่ได้ตัวดอก ไปเขาบางนี่ไปซุ่มทบเดี๋ยว ใช่ล่ะ ซุ่มมองไหนอ๋อเนี่ย อันที่3เลือกได้นะครับผมมีอันนี้อยู่2อันแล้วเว้ย อันที่3เลือกได้เอาสุดไหนว่าผมอ่ะ โอ้บแมน โอ้ยหาขว <laughs> ผมอยากได้ชุดนี่สดอกโอ้ยมาผมอื้ออะไรเนี่ยโอ้ยหาขวโอ้ยขอบคุณ50 ดาวนะผม
สะออนเพชรอ้ายไก่แมะ
น้อง ทันชิตาไว้สะอ่อนพิษพนไว้ ว่าสะอ่อนข่อยได้ดิเอาสีชมพูเอาเนี่ยนอนครับเรียกเลยครับผม เลือกนี่มันเลือกได้ครับอันที่3เลือกได้กดและสีชมพูข่อยมาแล้วว้าย บ่เปิดเทือเอาต่อไปซุ่มครับต่อไปผมจะได้ซุ่มนะครับต่อไปซุ่มไหมนะ เทือที่1เทือที่2ซุ่มเทือที่3เลือกเทือที่4ซุ่มเทือที่5เลือกเอาเทือที่อันนี้เทือที่4บวย สีดำต้องมาแล้วสีดำต้องมาแล้ว เอาว่าเป็นหยังอันนี้กะที่คือกันหมอ พูดอ่ะ เวอ สวยครับตอนนี้ผมขาดอยู่ที่1 2 3 3ชุดนะผมนะได้กิจกรรมต่อไปกันรออะไรมาด้วยเฮ็ดเอียงอีกนะอาจจะ8ทีการันตีเหมือนเดิมล่ะพี่น้องนะฮะประมาณนี้แหละเหลือ3ชุดผมเหมาแน่นอนครับผมBTS นะ ว้าว Yes I have from yes I have from.
Eyes of the Eagle.